สวัสดีครับคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศหน้างานในมื้อนี้นะครับอยู่ที่เทศบาลหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับในค่ำคืนมื้อนี้ บรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวที ก่อนจะทำการแสดงนะครับ นี่ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับเพิ่น มาหลายหลาย กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ สองทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ สองทุ่มครึ่ง
คีย์บอร์ดครับ
ตอนนี้กำลังจะ check sound ครับพี่น้อง กำลังจะ check sound ดนตรี ก็เลยให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับบ่แม่นถ่ายทอดสดได้นะเป็น YouTube นี่แหละพี่น้องนะครับผมบอกผิด ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวที กับพี่น้องหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับของศิลปินทุกๆทุกท่านทุกท่านนะครับพี่น้องครับ ผมยังบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งหน้างานอยู่ผมจะไปเบิ่งหน้างานอยู่ว่า เป็นจังได นะฮะ Welcome to station เป็นงานประจำปีนะครับ เป็นงานประจำปี ของอัน โอ้งานนี่อย่างเพิ่นบ่ผมกับบ่ทันได้หาข้อมูลขอโทษขออภัยหลายๆครับ บ่ได้พามาพี่น้องมาเบิ่งหน้ามิกจักเทื่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โทษเด้อครับเด้อโทษเด้อ ฮ้านมิกก็อยู่นี่แหละพี่น้องนะครับแต่ละมื้อละเว็นเพิ่นก็จะทำหน้าที่ของเพิ่น อ่าอาจารย์มอส ทำหน้าที่มิกอาจารย์นอมอสนี่เป็นลูกชายของดอกรักดวงมาลานะพี่น้องครับนี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์มอสนะฮะผู้ที่ควบคุมเสียงให้กับศิลปิน ตอนนี้กำลังจะ check sound กัน ฮ้านมิกก็จะอยู่ กายหน้าเวทีมาประมาณสัก ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนี่แหละพี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศ โอ้ไฟสวยงามหลายพี่น้องครับ
เด็กตา ดำดำเหมียว
ตอนนี้อีหลากำลัง check sound แล้วครับ โอ้ย ระบบคอมพิวเตอร์ เฮ็ดนำบ่เป็น
ได้มี ที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้
อลิส
ต้นทุนชีวิตคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอ
อลิสลูกสาวอาจารย์มอด
ลำจำหำแก่บุตรหมอสามอย่างนำเสียงใจที่ มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า
เบื้องหลังครับพี่น้อง เบื้องหลัง
พาฝันเมารถมา ส่ง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหน้าประตูเขานะครับ พี่น้องว่าคนเสียหลายส่ำใดนะในช่วงนี้เนาะ ก็เป็นช่วงที่ยังแต่เว้นๆอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ยังบ่ทันได้ ผู้ลางคนก็กำลังเดินทางมาหาหม่องจอดรถจอดเรือ แต่ว่าก็ยัง เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ บัตรผ่านประตู บัตรผ่านประตูวันนี้ สี่ร้อยสี่สิบบาทครับ บรรยากาศหน้าประตูนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ได้ยินเสียงอีหลาเช็คเศร้า ทุกคนก็รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในเลยนะครับบนนิ่งแล้ว หลังจากได้ยินเสียงอีหลา เช็คเศร้านะครับ ทุกคนก็รีบเร่ง หลั่งไหลกันเข้ามาซื้อบัตรผ่านประตูกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องครับ หลังจากได้ยินเสียงอีหลาเด้อ ครับ
ที่ นำเขา กราบลงตักลงฟ้า เอาเจอเพื่อลาสา ผู้หอบฟัง บาลัง
เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปทางในแล้วก็ปิดคลิปครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง
ออกพรรษาน้ำตาล้นค่ะอาจารย์
เช็คเศร้าจากกีฬาอุ๋งอิ๋งแล้วเด้อนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มามวนกันครับอยู่ที่ เทศบาลหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเราสิฟังหูใดเนาะบัดนี้ทางนี้ก็เปิดเพลงทางนี้ก็เปิดเพลง
นะ ทั้งคุณบาเบียทั้งพี่ลำเพื่อนโอลำลำวงเสาบ้าน <laughs> ต้องหญิงไปร้องเพลงย้อนยุคน้ำอาจารย์นวัตรีขอบคุณเวทีเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับเป็นลำวงโอ้มีแต่ผู้สาว เหลือหน่อย
สวยงามอีหลีเด้พี่น้องเวทีก็ได้
ผู้สาวซ้ำหน่อยผู้สาวเหลือหน่อย เออพี่น้องเฮาที่พอท่านเข้ามาได้อย่าลืมนะครับแวะไปเหมา บัตรการกุศลกับลำวงคิดเบิ้งว่านั่งล่ำของเฮาใจเอาขนาดไหนรวมกันแล้วยุหันคือที่สามพันปีพอดี
เดี๋ยว
ฮะ ยัง
เดี๋ยวอย่าเฝ้าสมพ่อไปเห็นเงาะมื้อนี้มันน่าสิไปเวทีนะก็ค่ะ
ว่ายัง เอา มัน
อีหลี
สาวซ้ำไง ยินดีบุญร่วมกันแล้วซ้ำกันแล้วครับตั้มน้องวรวี นะสัตว์เยอะนะ อ่ะขอให้พี่น้องไปร่วมกันนะครับม้วนมวนทั้งแก่ทั้งนั้นม้วนทั้งนั้นขอบคุณเวทีเครื่องเสียงที่อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานเฮาเออได้ไปใส่ตี ตรงไหนหน่อยว่าได้ไปตีน้ำมูเสร็จแล้ว เออ อ่ะพี่น้องเข้ามาข้างในนะครับตอนนี้อุ้งอิง
ไปแล้ว
บอกแล้ว